พิพิธภัณฑ์ <coughs> ปลาน้ำจืดจังหวัดร้อยเอ็ดครับ อันนี้ปลา ปลาอะไรนะ อ๋อนี่ข้างบน ตอนนี้จะเป็นปลานี้นะครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราไปชมต่อๆไปเลย อันนี้ก็จะเป็นปลานี้
ตอนนั้นตอนนั้นนอนนิ่งเลยตอนนั้น
หืม
ตอนนั้นนอนนิ่งเลยอ่ะ
ตายบ่ เนี่ยพี่น้องชื่อ ปลาตะเพียนทอง ตรงนี้เป็นปลา ปลาอะไรปลาเขา ปลาเขาปลากดพี่น้อง ปลาเขาปลากดเนี่ย เนี่ยปลากด ปลาเขา เฮ้ย ตัวนี้นอนอย่างนี้เลยพี่น้องเท่มากเลยเนี่ย เนี่ยมันนอนอย่างนี้เนี่ย โอ้โห มันนอนอย่างเท่เลย เนี่ยพี่น้อง นี่ตัวนี้ตัวนี้นอนอย่างเท่เลย
ยังไงน่ะ
นอนอย่างเท่เลย
ยังไงอ่ะ
ปลา นอนอย่างเท่อะ
นี่ปลายังไงเนี่ย
โอ้พี่น้อง อันนี้ปลา ปลากระพงพี่น้อง นู่นหลบอยู่นู่นอ่ะ นี่ดิปลากระพงสีดำ ปลากระพง อันนี้เรียกปลาอะไรนะ นี่ปลาอะไรปลาปลาอะไรปลาอะไรปะ ปลาสลิด เนี่ยใช่เหรอปลาบึกไม่ใช่เหรอตัวนี้
อันนั้นแมงกะพรุนเหมือนกันนะ
ใช่เหรอ
อันนั้นน่ะ
ปลานั่นนี่น่ะ นี่ดิปลาเบนปลากระเบน
จงกระเบนเนาะ
อืม
เออน่ะ
ปลากระเบนลายพี่น้อง ปลากระเบนลาย เนี่ย อันนี้ปลา ปลาฮันดิ กีเตอร์ ปลาอันอันเล็กกิเตอร์เกเตอร์
เกเตอร์ปลาอันกิเตอร์เกเตอร์
เกเตอร์เกเตอร์อะไรสักอย่างพี่น้องเนี่ย อื้อหือ ปลานี่ฟันมันคมๆเลย
ปลายัง
นี่ นี่ปลานี่ โอ้โหดูปากมัน
แพงนี่เนาะปลานี่มือขาดแล้วนี่
เออ ปากก็จังคือจังปากจระเข้อะ
ปากคมขนาดปลานี่
ปากมันคล้ายๆปลาซีเนาะ
อ่า
แต่น่ากลัวมากเลยนะดูดิ
สองผัวเมีย
จระเข้คักเลยปากมันนี่
แต่ว่าตัวจักโลนี่
มันมีตัวใหญ่อยู่พี่ อันนี้กระซังใหญ่เลยพี่น้อง อืม ไหนไหน เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ครับครับเดี๋ยวตามไป อันนี้ปลาชะโอน ปลาชะโอน ปลาชะโอนชะโอนชะโอนเนาะ อันนี้ปลาแผ่นแก้ว ปลาแผ่นแก้ว
กุ้งเหรออุ้ยอยากกินจังเลยเหรอ
กุ้ง อันนี้ปลาสวาย
โอ้ โอ้โอ้เยอะจังเยอะไหมเยอะจังเยอะจัง เยอะจังเยอะจังเลย จังเลยเยอะจังเลย อ่า อ่าครับอ่า อ่า พูดได้ป่าไหมปลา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 
อันนี้ปลาบู ปลาบูพี่น้องปลาบู
ปลาตัวใหญ่มากเลยนุ่น
ปลาบู
เห็นไหม ปลาอะไรตัวใหญ่
โอ้ ยิบ โอ้ โอ้โห ตัวใหญ่มาก ครับหนูรู้เลยหนูรู้รู้เลย โอ้นี่ไงทางนี้ทางนี้ ว้าว ไปโน่นละ เหมือนอยู่ใต้น้ำ เหมือนดำน้ำเลยพี่น้อง ดูเสียงกล้อง ปลาเลยนะ มาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห ว้าว ครับครับ โอ้โหดูดิดูปากมันดูปากมัน ว้าว อืม อันนี้ นู่นกำลังมากำลังมานี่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  มาแล้ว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  จ้าเอ๋
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
ว้าว
ว้าวสลาม พอมันหนามันอายงอนมาเลยปีกอีกแล้ว เป็นหนามันอายงอนมา เฮ้ย
อืม
ใหญ่
ใหญ่แค่นี้
ครับ
ดึงแต่ว่าไงนะ เครื่องบิน ใหญ่
เป็นตัวเลขเลยเป็นตัวเลขเลยว่ะ
เป็นลายคือลายไหมเนาะ
เอาตัวนี้มาอีก
ตัวนี้ไหม
โอ้โห คือโซ่โตแต่ว่า
ใหญ่เลยเนี่ย โอ้ตัวนั้นอีกเนาะ
ดูว่า ปลาฉลาม
เห็นขนาด
ตัวใหญ่นะ คล้ายๆปลาสวาย
ปลาเขาเป็นปลาอย่างวะปลาบึก อะไรลูก
สี
ปลาจะปลาหัวเนาะ